Test 1 2 1 2 3 4 สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากัน นะครับ ผมมี Limited Orb อยู่ 55 อันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิด กัน ไปทีละอันเลยแล้วกันว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเริ่ม เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเสียงก่อน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำการเปิดกาชา ด้วย Limited Orb 55 เม็ดนะครับ จะสุ่มทีละหนึ่งก่อนดีกว่า ไปครับ ทีละหนึ่ง สอง ยาเกต สาม สี่ ดูสิ ว่ามันจะเข้าโลการันตีหรือเปล่า โอ้ยาเกต ต่อไปผมเปิดมาแล้ว5ต่อไปเดี๋ยวเราจะสุ่มครั้งละ10ถัดไป ไม่มีเลย ไม่มีเลย ทั้งฟอสเจม ทั้ง กาชา ทั้งคอสตูมอันใหม่ที่จะได้ อันนี้นะครับ ที่จะได้ คือผมอยากได้มาก ถ้าใส่กับวอริเออร์ผมมันจะสวยงามมากเลย ไปครับ เดี๋ยวเราสุ่มทีละหนึ่งต่อ นี่สรุปว่าผมต้องสุ่มแบบให้เข้าโลการันตีใช่ไหม 80 อัน เวลดิก โอ้โน ไม่มา เวลดิกอีกแล้ว ผ่านไปแล้วครับ 20 เมตร ฟอสเจม 10,000 ผ่านไปแล้วครับ 20 เมตร ยังไม่มาเลย ไปต่อครับ ไม่มา อันนี้มาไหม ก็ยังไม่มา อย่าอีกแล้ว ต่อไปนะครับอีก10เม็ด ทีนี้ผมจะสุ่ม10ครั้ง มาลุ้นกันครับ ได้ดัน ได้ยา ได้ดัน ได้ยา ได้ยา ได้ขวดเขียว ได้ดัน ได้ดัน ได้ยา โอ้โห บอกเลยว่าโลกตายรับประทานอีก20เม็ด เดี๋ยวผมจะสุ่มอีก20เม็ดเรื่อยๆ ยาวๆ มันจะไม่เข้า มันจะไม่มาจริงๆใช่ไหม มันจะไม่มาจริงๆใช่ไหมเนี่ย สรุปว่าผมจะต้องไปโลการันตีใช่ไหม ผ่านมาครึ่งทางแล้วยังไม่มาเลย โอ้ ในช่วงกิจกรรม ไม่เกิน80มีโอกาส50ไม่เกิน80มีโอกาส50 45แล้ว การันตี อันนี้ก็คือถ้าผมสุ่มไป80ครั้งมันมีโอกาสได้ 50% นะครับ ไปกันต่อครับ ได้ดัน ได้ดันขวดเขียว ไม่มาเลย ก็ อันนี้ผมเปิดร้านขายยาได้เลยนะเนี่ย55โลของผมเนี่ย2โลสุดท้าย54มาไหมไม่มา โลสุดท้ายครับ ก็ยังไม่มา อ๋อสรุปว่าเกลือนะครับโรคไตรับประทาน55ลบ80สรุปว่าเกลือโรคไตรับประทานในการเปิดครั้งนี้ เอาละเดี๋ยวกลับไปกันที่ตัวเกมกันต่อดีกว่า กลับมาที่ตัวเกมอันนี้ก็คือจะเป็นของที่ผมได้มาเมื่อกี้ มันค่อนข้างจะเกลือมากๆได้ฟอร์เจมมา1ถังฟอร์เจมมา2ถัง ค่อนข้างจะเกลือมากๆเลย ขวดขาว ขวดเขียว ค่าพลังผมยังลงไม่ได้ค่าพลังผมแค่500,000แต่ว่ามันมีของเช่าอยู่ แล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะ แนะนำเรื่องการเจาะรูน เรื่อง เจาะรูนอันนี้ก็คือเจาะรูนเล็กนะครับจะเป็น วันนี้ผมเห็นโพสต์ในกลุ่มเขาถามเรื่องเจาะรูนผมก็มาแนะนำเรื่องการเจาะรูนก็คือจะใช้ การลงทะเบียนทั้งหมด200 ALC แล้วก็ใช้หิน ไม่ใช่หินจะเป็นลูกแก้ว ลูกแก้วไฟน้ำ ไฟ ครับผมเมื่อกี้ผมอ่านผิดจะเป็นลูกแก้วไฟลมดินน้ำแข็ง ลูกแก้วพวกนี้จะหาได้จากดันธาตุ สี่ธาตุที่เป็นดันพรีเมียม ก็คือ ดัน110ที่เป็นพรีเมียม เนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะวาร์ปมาให้ดูตัวอย่าง ก็คือ การ drop เนี่ยครับ Orb of Ice ก็คือจะได้ เป็นลูกแก้วธาตุสี่ธาตุ บวกกับเงินทั้งหมด ส่วน เรื่อง rune ที่พอร์ตลักก็คือ เราลงทะเบียนครั้งเดียวจบก็คือสามารถ craft ได้เลย เดี๋ยวผมเปิดฝากขายให้ดู เราก็จะ search ไปว่า rune นะครับอันนี้จะเป็นเจาะรูน ซึ่งจะเป็นเจาะรูนเล็ก ก็คือสามารถเจาะได้เพิ่ม รูนเพิ่มเติมเจาะเพิ่มได้อีก44ช่อง ซึ่งเริ่มต้นเราจะมีทั้งหมด16ช่อง นะครับแต่อันนี้ผมเจาะไป1ช่องแล้ว เราสามารถเจาะเพิ่มเติมได้ทั้งหมด อีก44ช่องเพิ่มเติมนะครับ วิธีการคราฟก็คือลงทะเบียนที่พอร์ตลัก ใช้เงินทั้งหมด200 ALC นะครับ ก็สามารถเจาะรูนเพิ่มเติมเพื่อทำให้ตัวเรา เรียนรูนเพิ่มเติมได้แล้วก็มีความเก่งมากขึ้นแล้ว รูนหน้ารูนเราจะมีอยู่2ฝั่งอันนี้จะเป็นรูนที่เรียกว่ารูนเล็ก อันนี้จะเป็นรูนเล็กส่วนอันนี้จะเป็นรูนใหญ่ ซึ่งรูนใหญ่ผมยังไม่ได้เรียน รูนใหญ่จะมีสล็อต 0/3 เริ่มต้นก็คือจะมีให้3สล็อต แล้วการเจาะรูนใหญ่ของเวอร์ชันนี้ก็คือ ให้มาที่ NPC U แล้วก็มาเลือกรูน เหมือนกันครับใช้ ลูกแก้วธาตุ ใช้ลูกแก้วธาตุในการ craft ก็คือสามารถมาซื้อได้เลย นะครับ อันนี้จะเป็นเจาะรูนใหญ่แล้วก็ใช้เงินทั้งหมด50จาก3ช่องเราสามารถเจาะเพิ่มได้อีก27ช่องเป็น30ช่อง นะครับ อันนี้ก็ หลังจากที่เราเปิดกาชาไปแล้ว ผมก็ มาอธิบายเรื่องรูน เพิ่มเติมเดี๋ยวส่วนคลิปหน้า ก็จะเป็นเรื่อง อื่นๆเพิ่มเติมหรืออาจจะรีวิวของสวมใส่ตัวละครในอนาคตก็ สามารถติดตามกันได้นะครับผมมิสเตอร์ Win Channel ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดหรือเสียงไม่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ